สวัสดีครับพ่อทองใบ อันนี้พ่อทำอะไรครับเนี่ย
สารกระโศก
สารอะไรนะ
กระเซอ
กระเซอ กระเซอ กระเซอหรือกระเชอ
กระเซอ
กระเซอ กระเซอเอาไว้ทำอะไรครับพ่อ เอาไว้ใส่อะไร
ใส่ล้อเข็นใส่หญ้า
อ๋อไว้ล้อใส่ล้อเข็น ใส่ไอ้ที่รถเข็นที่มีล้อนั่นแหละ เอาใส่ไว้ในรถเข็นนะครับ แล้วก็เอาไว้ ใส่หญ้า ผมเห็นบางคนเขาเอาไปใส่ปลาขายที่ตลาดได้ด้วย ใช่ไหม
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดนะก็ทำเป็นเหมือนกระบะนั่นแหละแล้วก็ทรงมันขึ้น สูงสักเท่าไหร่อะพ่อ
60 เซน
60 เซนกว้างเท่าไหร่ครับ
กว้าง70 เซน
ยาวอะครับ
ยาวเมตร50 เมตร30
1.50 เมตรหรือ1.30 เมตรกว้าง60หรือ70
10 70สองอย่าง
อ๋อ โอเค ได้ เดี๋ยวเรามีรูปตอนที่สำเร็จแล้วให้ดู อันนี้พ่อกำลังสานอยู่ เรียกเป็นยังไงพ่อเรียกเป็นอัน เรียกเป็นหลัง หรือเรียกเป็นชิ้น หรือเรียกเป็นอะไรครับสรรพนามมัน
นั่นเป็นอัน
อัน อันนึงพ่อใช้เวลาสานกี่วันเนี่ย
5 วัน
5 วัน อันหนึ่งสาน5 วันเลย ใช้ไม้ไผ่เยอะไหมเนี่ยพ่อสักกี่ลำเนี่ยที่พ่อตัดมาเนี่ย
ถ้าเป็นลำก็2 ลำ
สองลำยาวๆเลยเนาะลำ3 เมตร4 เมตรเลยเนาะ
ถูกต้อง
โอ้
ไม้7-8 เมตร
ไม้
ไม่ใช่4 เมตร 5 เมตร
7 ถึง โอ้7-8 เมตรเลย7 ถึง8 เมตรเลย
8 เมตรถึง10 เมตร
โอ้
1 ลำเลย
หนึ่งลำเลย ก็จะต้องมีคอกไม้อย่างนี้ก่อนไว้กั้นใช่ไหมพ่อ
มีพิมพ์
พิมพ์ อันนี้เรียกพิมพ์
ของมัน
อ๋อเป็นพิมพ์ พอสานก้นแล้วก็เอาใส่พิมพ์ แล้วก็ ตอกยึดข้างล่าง ใช่ไหม
ตอกยึดตะปูยึด
อ๋อพ่อเห็นผมเห็นพ่อตอกยึดข้างล่างอันนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช้ไม้แนบ
ไม่ให้มันกระดกไม่ให้มัน
ไม่ให้มันดิ้น
ดิ้น แล้วก็ค่อยๆดัดโค้งขึ้นมาแล้วก็สานเข้าไป อ๋อ อ๋อแล้วนี่ก็มีวิธีทำ พ่อทำมานานยังอันเนี้ยกระเซอเนี่ย กระเชอเนี่ยพ่อทำมานานยังทำมากี่ปีแล้ว จำได้ไหม
20 กว่าปีหรือ30 ปีมั้ง
20-30 ปีแล้วที่บ้านเรามีใครสานบ้างไหมนอกจากพ่อเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีมีพ่อคนเดียวเลย มีพ่อคนเดียวเลย ได้ข่าวว่า มีออเดอร์ เยอะใช่ไหม
มีออเดอร์ก็มี
เหรออันหนึ่งสานประมาณ5 วัน ใช่ไหม
งาน5 วัน
อันหนึ่งประมาณ5 วันแล้วมี อีกกี่อันเนี่ยต้องทำอีกกี่อัน
อีก3 วัน
อีก3 อัน โอ
ไม่แน่นะ
้ ตัดไม้ไผ่ด้วยสานด้วยอะไรด้วยก็คงหมดเดือนเนาะ
ถูกต้อง
เดือนหนึ่งสานได้ประมาณสัก4 อัน3 อันถึง4 อัน ถ้ามีไม้ไผ่ ถ้ามีไม้ไผ่เนาะ อืม อ่ะโอเคพ่อสานกระเชอนี่แล้วพ่อทำอย่างอื่นอีกไหมมีอะไรอีกบ้างไหม
มีแข้งไก่
มีเข่งไก่โอ้เข่งไก่แบบนี้ แบบนี้พ่อก็สาน แล้วมีอะไรอีกพ่อ
พุ่งผี
บุ้งกี บุ้งกีแบบนี้ แต่อันนี้ใช้แล้ว เดี๋ยวเรามีอันสวยๆให้ดู มีแบบนี้พ่อเขาก็ทำ มีแบบนี้พ่อเขาก็ทำ โดยส่วนใหญ่สานอะไรเยอะสุดพ่อ
เซอร์นี่แหละ
กระเซอเนี่ยแหละเนอะออเดอร์เยอะสุดมีตลอด
ทอยาก
ทอยาก
แต่ทอยาก
อ๋อกระทอหญ้ากระทอไว้ใส่หญ้า